ข่าวดีแชร์ได้
น่าสนุกคือกิจกรรมที่เราตั้งใจทำโดยใช้ต้นทุนที่เรามีคือความรู้กับอุปกรณ์นิดหน่อย โดยที่ความตั้งใจของเราก็คือ 3 อย่าง ใช้คนเท่าที่เรามี ใช้เงินเท่าที่เรามี และ 3 ทำให้มันต่อเนื่องมากที่สุด โดยหัวใจของมันก็คือเราอยากสร้างความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกลับมา น่าสนุกไม่ใช่กิจกรรมสำหรับเด็กโดยเฉพาะ กิจกรรมของเราออกแบบมาสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยที่กิจกรรมน่าสนุกเป็นกิจกรรมฟรีครับ เราไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าถ้าเราเก็บเงินจะมีคนบางกลุ่มไม่ได้มา บางครอบครัวมาไม่ได้ แล้วพอเราทำต่อเนื่องเนี่ย เราก็เลยสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวขึ้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วทำในครอบครัวเราอยู่แล้ว แล้วทำไมเราจะแบ่งปันสิ่งที่เราทำกับลูกเราให้กับคนอื่นไม่ได้ เราก็เลยทำสิ่งที่เราถนัดครับ แล้วก็มีมนุษย์คนอื่นมาร่วมด้วยเท่านั้นเอง พอเราทำปุ๊บเนี่ยเราก็พบว่ามันประสบความสำเร็จ คนที่มากับเราเขาพาตัวเองไปทำกิจกรรมด้วยกันเองได้ไม่ต้องรอน่านสนุก นั่นคือสิ่งที่เราแบบ happy มาก ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันดีขึ้นแน่ๆ ทุกคนจะรู้สึกได้ ต่อให้มาแค่ครั้งเดียวเขาจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง เพราะว่ากิจกรรมน่าสนุกมันจะค่อยๆทำให้คนรู้สึกสัมผัสถึงอะไรบางอย่างรอบๆตัวเขาซึ่งเขาไม่เคยมองเห็นเลย มันจะค่อยๆซึมเข้าไปในตัวเขา และเขาจะรู้สึกว่าว้าวรอบๆตัวมันนี่มันพิเศษจริงๆ ธรรมชาติมันพิเศษจริงๆ คนในบ้านเรา มันดีจริงๆ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเราวางแผนไว้แล้วมันก็ได้อย่างที่เราต้องการระดับหนึ่งและเรายังทำต่อไปเรื่อยๆ